โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว SmurfsRacing ทุกคนเลยนะครับผม พบกับผม SmurfsRacing คนเดิมนะครับ ในวันนี้นะครับ เวลาผ่านไปคนก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับ ก็ต้องมีการอัปเดตอะไรใหม่ๆจากนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวรถ แต่วันนี้นะครับ ผมจะมาเปิดด้วยคลิปของลูกชาย คนใหม่ผมเองนะครับ ซึ่งเป็นการรีวิวรถยนต์น่าจะเป็นคันที่สามนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ก็จะมี Civic เนอะมี Civic มี Toyota a t i v นะครับ แล้วก็มี Yaris อะไรอย่างนี้ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวรถลูกรักคันใหม่ของผมเองนะครับ หลังจากที่ออกมาเนี่ยต้องอธิบายก่อนนะว่า ผมก็มีการเปรียบเทียบในระหว่างแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์นะครับ หลากหลายยี่ห้อ เช่น Honda กับ Nissan นะครับ ทำไมผมถึงต้องเปรียบเทียบ สอง แบรนด์นี้ เพราะผมรู้สึกว่าดีไซน์รูปลักษณ์เนี่ยมันยังสูสีกันนะครับ อย่าง Honda ก็จะเป็น City ตัวพันเทอร์โบนะครับ แล้วก็ Nissan ก็จะเป็น Almera พันเทอร์โบเช่นกันนะครับ ต่อไปก็คือ MG ห้า เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ ทำไมผมถึงเลือก MG นะครับ เพราะว่าโดยดีไซน์นะครับ มันดูแบบมันดูโฉบเฉี่ยวอะคุณผู้ชมนึกภาพออกไหมมันดูโฉบเฉี่ยว มันดูแบบดึงดูดสายตา ถึงแม้ว่าเครื่องยนต์หรือกระแสหรือว่าผลตอบรับของคนที่เขาแบบไม่ค่อยชอบ MG เนี่ย ผมก็ไม่สนใจนะครับ ผมผมจะยึดถ้าเราชอบดีไซน์แบบไหนเราก็เลือกคันนั้นไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันนะครับ แล้วค่อยเข้ามาดูข้างในอีกรอบนึงโอเค โอ้โห ร้อนมากเลยคุณผู้ชม แดดจัดมาก ไป ลุย
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in.
แต่วันนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ เราจะไม่ได้มาพูดถึงเกี่ยวกับข้อมูลเชิงลึกนะครับ เกี่ยวกับ MG ไฟว์ คันนี้นะครับ แต่ว่าเราจะมาดูของแต่งรถผมกันครับ ว่าจะมีได้มีการ modify อะไรไปบ้างนะครับ กับเจ้า MG ห้า คันนี้ หลังจากที่ออกศูนย์มาได้ สาม เดือนนะครับ เรามาดูกันว่ามีของแต่งอะไรบ้างครับ ไปลุยกันเลย โอเคครับเพื่อนๆสำหรับชิ้นแรกนะครับ ก็จะเป็นฟิล์มกันรอยไฟหน้านะครับ นี่จะเป็นสีลมควันอย่างนี้เลยเพื่อนๆ มันจะดูทำให้รถดูดุนะครับ ดุมากขึ้นนะ เป็นสีลมควันดำนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับของแบรนด์ซันโตะนะครับ ก็ทางซันโตะเนี่ยจะเป็น dealer กับทางศูนย์นะครับ ก็ให้ศูนย์ติดตั้งออกมาเลยนะครับ รู้สึกว่าชุดแต่งรอบคันเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับ นิดๆนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ประมาณนี้เพื่อนๆไม่เกินนี้นะครับ ส่วนฟิล์มกันรอยไฟหน้านะครับ จะอยู่ที่คู่ละ แปดร้อย นะครับ เพื่อนๆทำที่ร้านบอยสติกเกอร์นะครับ สามารถไปอุดหนุนพี่พี่เขาได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ ด้านชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างของแบรนด์ซันโตะนะครับ นี่เลย และเช่นเดียวกันครับผม ข้างหลังก็จะเป็นฟิล์มกันรอยคู่หลังนะครับ เป็นไฟเบรกนะ ก็จะออกเป็นสีดำๆอย่างนี้เลย ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นสีแดงเลยนะครับ จะไม่ใช่ออกสีดำขนาดนี้นะครับ ก็เหมือนกันคู่ละ แปดร้อย บาทนะครับ ที่ร้านพี่บอยสติกเกอร์นะ อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตหลังนะครับ ที่มาพร้อมกับชุดของซันโต้นะครับ นี่เท่ๆอย่างนี้เลยนะครับ มีไฟพาหมากหลังตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ผมสตาร์ทแล้วเปิดให้ดูนะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็น diffuser นะครับ มีท่อหลอกออกหลังสองนะครับ โอ้โห ต่อไปจะเป็นกรอบป้ายทะเบียนนะครับ สั่งมาใน Shopee นะครับ อันนี้ไม่แพงมากนะ สี่ร้อยกว่าบาทนะครับ สามารถไปดูใน Shopee ได้นะ อันนี้สวย เป็นพลาสติกนะ ไม่ใช่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ต่อไปที่มาพร้อมกับชุดแต่งของ Santo ก็จะเป็น ducktail นะครับ หรือว่าตูดเป็ดนั่นเองนะเพื่อนๆดู เอ๊เท่อยู่นะอันนี้ ผมถือว่าชุดแต่งรอบคันเนี่ย ราคาค่อนข้างเป็นมิตรนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย นะ ได้ ห้า ชิ้นเลย ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหน้า แล้วก็ ducktail นะครับ ต่อไปชิ้นนี้นะ ทำไมต้องมีครับชิ้นนี้ สง- สงสัยไหม อันนี้มันคือกันเวลาที่เราเปิดประตูเนี่ย แล้วมันไปกระแทกกับเสาหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยกันกระแทกประตูได้นะครับ เป็นสติกเกอร์สั่งมาใน Shopee นะ เป็นสติกเกอร์ลายคาร์บอน อยู่ที่ประมาณไม่ถึงร้อยนะครับ อันนี้ไม่ถึงร้อย นี่ด้านหน้าก็มีเพื่อนๆเห็นไหมด้านหน้า อันนี้คือด้านหน้านะครับ ก็ติดสอง สองที่นะ บานบานหน้า เพราะว่าสองส่วนเนี้ยจะเป็นส่วนที่ถ้าเกิดการกระแทกเนี่ยจะโดนก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่นูนออกมานะ เพื่อนๆดูนะ นี่เห็นไหม ถ้าสังเกตดีๆเพื่อนๆตรงนี้มันจะนูนออกมาเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นโค้งยื่นออกมา ทำให้ส่วนนี้แหละประตูจะรับก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเปิดประตูแล้วกระแทกอะไร ก็อันนี้จำเป็นนะครับ จำเป็นจริงๆนะครับ กันกระแทกได้ ดีกว่าต้องทำสีใหม่อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ติดๆไปเถอะครับ ต่อไปไฮไลท์ ไฮไลท์เลยอันนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าชิ้นนี้ผมยังไม่ได้บอกคนที่บ้านหรือพ่อแม่ให้รู้ด้วยนะครับ ว่าผมเอาไปทำมานะครับ ถ้าพ่อแม่เห็นคลิปนี้ก็ ผมทำใจไว้แล้วครับ ทุกคนเอาใจช่วยผมด้วยนะครับ ว่าผมจะรอดจากงานนี้ไปได้หรือไม่นะครับ นั่นก็คือท่อไอเสียครับ ผมเอารถคันนี้ไปแต่งท่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นท่อเดินกลางนะครับ พักกลางกับปลายนะครับ อันนี้จะเป็นแบรนด์ของไปคิดนะครับ ชื่อแบรนด์ไปคิดนะครับ ร้านพี่เนมนั่นเอง เท่ๆอย่างนี้เลย เสียงเนี่ยนุ่มๆนะเพื่อนๆ จะไม่ได้ดังมากนะครับ นี่เลยครับแบรนด์ไปคิดนี่ แบรนด์อยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อแบรนด์เขา สามารถไปดูในเพจพี่เขาได้นะครับ โอ้โห ผมว่าค่อนข้างลงตัวแล้วเพื่อนๆ คืออันเนี้ยเป็นรถเดิมๆเลยนะครับ แต่งไปแค่เท่าที่บอกนะครับ ยังไม่มีการเอารถไปโหลดนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแม็ก อันนี้ก็แม็กเดิมนะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเอาไปโหลดน่าจะ fitment เนี่ยน่าจะดีกว่านี้นะครับ มันจะดูเต็มขึ้น แต่ก็มีเพื่อนผมนะครับที่ไม่แนะนำให้ไปเปลี่ยนโช้คนะครับ เขาบอกว่าแค่เปลี่ยนแม็กเป็นขอบ สิบแปด ก็เพียงพอแล้วนะครับ ให้ซุ้มล้อมันดูเต็มขึ้นนะ ให้มันดูสมส่วน นะครับเพราะสังเกตตอนนี้เพื่อนๆดูดิเห็นไหมซุ้มล้อมันค่อนข้างที่จะเหลือเยอะนะครับเนี่ยโอ้โห ห้านิ้วผมอะ <laughs> ถือว่าเหลือเยอะมากนะครับถ้าอยากจัดทรงให้สวยกว่านี้ก็แค่เพิ่มแม็กเป็นขอบสิบแปดนะครับเพราะว่าจากเดิมโรงงานเนี่ยมันมาเป็นขอบสิบเจ็ดนะเพื่อนๆแต่เอาจริงผมว่าขอบสิบเจ็ดก็โอเคนะเปลี่ยนแม็กเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ใหญ่นะครับเพราะว่าราคานี่แหละที่เรื่องใหญ่เพื่อนบอกว่าต้องเตรียมไปสัก สามหมื่น นะเพื่อนๆแม็กรวมยางประมาณนี้นะครับถ้าจะเปลี่ยนเอาจริงๆของแต่งโดยรวมก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเท่าที่เล่าไปนะครับก็คือผมไม่อยากจะแต่งอะไรมากไปกว่านี้แล้วครับผมกลัว พ่อกับแม่ด่าชิบหายเลยครับ <laughs> เรื่องท่อเนี่ยผมเสียวมากเลยเพื่อนๆเรื่องท่อเนี่ยนะโดยเฉพาะเรื่องท่อเนี่ยอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูภายในของ MG5 กันนะครับซึ่งผมขอบอกก่อนเลยนะว่าภายในเนี่ยผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะก็คือจะเป็นของเดิมๆนะครับผมก็จะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะเพราะว่าผมคิดว่าช่องอื่นเขาน่าจะรีวิวกันไปหมดแล้วนะครับวันนี้เราก็แค่ให้มาดูเกี่ยวกับเอ่อสไตล์การแต่งรถนะครับเผื่อใครจะเอาไปเป็นความรู้ในการแต่งได้นะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือภายในเพื่อนๆ ก็จะดีไซน์สวยๆประมาณนี้เลยนะเป็นเพชรนะครับคอนโซลหน้าเป็นเพชรนี่พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยออโต้นะครับสามารถปรับความหนักได้สามระดับ นะครับอันนี้ตัวท็อปก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับแล้วก็มีซันรูฟนะครับไม่รู้ว่าจะเห็นไหมอ่ามีซันรูฟอยู่ข้างบนนะครับประมาณนี้เลยแต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับซันรูฟเพราะว่าแม่งร้อนครับประเทศไทยโอ้ ผมเองคนนึงแหละที่ ไม่ค่อยได้เปิดซันรูฟนะครับร้อนมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่นั่งตอนหลังกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งรุ่นนี้นะสามารถพับเบาะหลังได้นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น ภายในนะครับ ของ MG5 นะครับนี่ อันนี้ก็แค่เป็นผ้าปูนะครับ <laughs> กันเลอะกันเลอะนะเพราะว่าส่วนใหญ่เบาะหลังเนี่ยจะไว้ขนของนะครับกันเป็นรอยไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆคือภายในเนี่ยผมบอกเลยนะว่าค่อนข้างกว้างเลยเพื่อนๆกว้างมากๆนะครับถ้าแบบไม่ใช่คนที่สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยเนี่ยถ้าประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยน่าจะกำลังดีนะครับเพราะว่ารถเนี่ยทรงมันค่อนข้างที่จะเป็น คูปลงมานะครับเนี่ยข้างหลังจะลาดลงนะเอาจริงๆสำหรับการใช้งานคันนี้นะครับก็ถือว่าไม่แย่นะครับแล้วก็ไม่ได้ดีมากถ้าใครที่แบบอยากจะเอาเรื่องความแรงก็คงต้องไปเล่นพวกพันเทอร์โบนะครับอันนั้นอาจจะดีที่สุดนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ความโดดเด่นบนท้องถนนแล้วก็ต้อง MG5 คันนี้นะครับคันนี้โดดเด่นแน่นอนเพื่อนๆของผมเขาก็ชอบนะว่าทรงมันเด่นนะครับทรงมันสวยแล้วมันดูทันสมัยนะครับคือเราไม่ต้องไปฟังคำคนอื่นเขาเยอะนะครับพวกเกี่ยวกับแบบการเหยียดแบรนด์นะครับอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบไฟท้ายเหมือนเบนซ์เอาแบรนด์อื่นๆมารวมกันในคันเดียว มันผมว่าเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจมากกว่าทำไม่ใช่การก๊อปปี้หรือว่า อะไรอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยทุกคนดูมันก็ไม่ได้แย่เห็นไหมคือทรงมันสวยนะเนี่ยทรงมันสวยมากเลยนะต่อไปคือเอาข้อเสียดีกว่าข้อเสีย ก็อืดครับ แค่นั้นเลย นอกนั้นก็โอเค อ๋อ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือกินน้ำมัน <laughs> ก็พออืดการกินน้ำมันอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็ต้องตามมาควบคู่กันไปนะครับ ส่วนข้อดีก็เยอะครับ ข้อดี ผมว่าข้อดีเยอะกว่าข้อเสียนะ ข้อเสียคือแค่นั้นแหละ ส่วนข้อดีก็ดีไซน์สวยนะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกภายในรถเนี่ยก็ถือว่าให้มาครบถ้วนนะครับ ระบบความปลอดภัยก็ให้มาเยอะกว่าแบรนด์อื่นในราคาที่ใกล้เคียงกันนะครับ ประมาณ หกแสน เนี่ยไม่ไม่ถึง เจ็ดแสน นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวท็อปเนี่ยก็จะมีระบบ iSmart นะครับ ก็คือเอาไว้สั่งการด้วยเสียงนะครับ เปิดซันรูฟ เปิดแอร์ เปิดกระจกบานคนขับ หรือว่าจะให้ค้นหาเส้นทางไปไหนต่อไหนนะครับ ตั้งแต่ที่ผมใช้ระบบ iSmart มาสั่งการด้วยเสียงเนี่ยก็ยังไม่เจอข้อผิดพลาดอะไรนะครับ อาจจะมีนิดนึงแล้วกัน อาจจะมีการสั่งการด้วยเสียงเนี่ยเออน้ำเสียงเราบางวันเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ บางวันที่เราใส่แมสหรือว่าเสียงแบบคอแหบอะไรเงี้ย มันก็อาจจะ <laughs> ไม่ได้ยินนะครับ หรือว่าแบบจับเสียงเราไม่ได้นะ เราก็พูดซ้ำแค่นั้นเองครับ ครั้งที่สองก็ได้ละ ก็เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆที่เราน่าจะทำใจกันได้เพื่อนๆ มันไม่ใช่ข้อเสียแบบใหญ่อลังการงานสร้างขนาดนั้นนะครับ ไป ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทรถให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ทั้งเสียงแล้วก็ระบบไฟนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายนะ และที่ไฮไลท์เป็นที่สำคัญเลยคือท่อไอเสียครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดีกว่า ไป
เพราะรักมันทำร้าย เลยย้ายมาทำรถ
งอเมื่อรักมันทำร้ายเลยย้ายมาทำรถวัดซัน <laughs> นี่ครับ ไปฟังเสียงกัน
วันที่หกมี
อ่ะ นี่อันแรกครับก็จะเป็นไฟท้ายนะครับ เนี่ยพอเราไป wrap เป็นสีดำมานะเพื่อนๆ ไฟพวกนี้ก็จะเด่นกว่าเดิมนะครับ เป็นเหมือนเล็บเสือเลย เหมือนเล็บเสือเลยนะครับนี่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูไฟหน้ากันนะครับ ก่อนที่ผมจะให้ฟังเสียงท่อชัดๆ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟหน้านะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ การติดฟิล์มสีชาเนี่ย จะไม่ได้ drop แสงมากนะครับ อาจจะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อนๆ เพราะผมลองขับตอนกลางคืนแล้วมันก็ไม่ได้แย่นะครับ มองถนนชัดเหมือนเดิม ทัศนวิสัยในการมองตอนกลางคืนดีเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันดีกว่าเพื่อนๆ ว่าเสียงท่อของพี่เนมไปคิดจะดีสักแค่ไหน จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้งานทุกวันไม่ใช่สายซิ่งจ๋าไหมอ่าเนี่ยครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเสียงท่อของพี่เนมนะครับหรือว่าแบรนด์ไปคิดนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง SmurfsRacing ด้วยนะครับแล้วผมจะทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูกันนะครับต้องขอโทษจริงๆนะเพื่อนๆที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมไม่ทิ้งเพื่อนๆไปแน่นอนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เอาล่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะแถมให้นะครับสำหรับใครที่อาจจะอยากฟังเสียงท่อของพี่เนมไปคิดนะครับ ในห้องโดยสารเนี่ยว่าเสียงจะเป็นยังไงนะ ในอารมณ์ของการขับขี่เราได้ยินคนเดียวนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ว่า feeling จะเป็นแบบไหนนะครับไป ดูกัน เสียงก็จะนุ่มๆนะครับ ไม่ได้ดังแบบ โอ้โห ดังจนหนวกหูอ่ะ คือเนี้ยมันอยู่ในความดังที่เรารับได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับ All New MG ห้า คันนี้นะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์ ใต้คลิปนี้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาไขข้อสงสัยให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เพราะว่าผมคิดว่านะครับ ในระยะเวลาการใช้งานถึง สาม เดือนเนี่ย ผมคิดว่าผมน่าจะตอบอะไรให้คุณผู้ชมได้หลายเรื่องอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงรอบเดินเบานะครับ ในห้องโดยสารใส่เกียร์ว่างนะครับ ไม่ได้เบิ้ล ถ้าใครที่ได้ลองขับ MG ห้า นะครับ หรือว่าลอง test drive เนี่ย ผมเชื่อเลยนะครับว่าคุณลองสังเกตคนบนท้องถนนดิ เขาจะมอง <laughs> นะครับ คือถือว่าเป็นข้อดีของคันนี้คือมันทำให้ ดึงดูดของคนรอบข้างได้นะว่ารถมันสวยนะครับ รถมันไม่เหมือนใครนะครับ คือราคา หกแสน กว่าเนี่ย ตัวท็อป หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน อ๋อ แต่ว่าตอนนี้เขาเหมือนกับปรับราคาขึ้นอีกหมื่นนึงนะครับ ใช่ไหม เป็น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับตัวท็อป ก็ที่เขาเพิ่มหมื่นหนึ่งผมคิดว่าก็น่าจะขายดีนะ เขาถึงกล้าบวกเพิ่มหมื่นหนึ่งในทุกรุ่นย่อยอ่ะ โอ้โห ผมว่าเอาเรื่องอยู่อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันต่อนะ อันนี้ก็เป็นทางตรงนะครับ ไม่มีรถเท่าไหร่ โอ้ มีเบนซ์ตาม มีเบนจี้มาด้วย อย่าแขวะกันนะ ขอร้อง แล้วเป็นเบนซ์ที่ไฟท้ายคล้ายกันด้วยนะ ไฟท้ายคล้ายกับคันนี้นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆ ใครชอบไม่ชอบเสียง บอกได้นะครับ หมายถึงเสียงท่อนะ ไม่ใช่เสียงผม ความเร็วที่ผมเอามาลองวันนี้ไม่ได้เร็วนะครับ ไม่ได้เร็วนะครับ แค่ หกสิบ ไม่เกิน แปดสิบ ครับ แค่นี้ แต่ถามว่ากินน้ำมันไหมขับแบบเร่งรอบสูงๆก็โคตรกินเลยนะเพื่อนๆ ไม่แนะนำให้เหยียบแบบ kick down ลงไปนะครับ คือจริงแถวบ้านผมอะเริ่มมี MG ห้า ขับกันแล้วนะครับ ทั้งสีดำสีเทาสีขาวเนี่ย แต่ยังไม่ค่อยเห็นสีแดงนะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่จะเห็นแค่สามสีนี้นะครับ